นะโอเคครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวสักหนาวๆเดี๋ยวมาอีกรอบ
อันนี้นี่ไม่มีนักเที่ยววะเนาะ วันนี้ว่างอ๋อมีอยู่นะ
อ๋อ
อ้าวแสดงว่าเดี๋ยวอาจจะรับ มีคนจองอยู่อาจจะมาเอง
ใช่
อ้าวมันจะลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยนะ
ปิดคลิปให้ผมหน่อยครับ
นี่ผมมอบหน้าที่ให้คนนี้ละ
<laughs> หัวหน้าเผ่าทำหน้าที่ปิดคลิปเลยครับ
ครับเราก็เดินทางมาถึงวันที่2ของการเดินทางนะครับ ก็จบเสร็จสิ้นโดยบริบูรณ์จันเรืองนะครับ
มาสามรอบอะบ่ได้ขึ้นดอยสักรอบ
คลิปต่อไปเราจะไปไหนต้องติดตาม กันต่อไปนะครับ
โอเค
สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ <laughs> ง่วงเหลือเกิน
ไม่ดี
ก็นั่นแหละครับ สำหรับการมาเที่ยวที่อาบูดายาโฮมสเตย์ ที่หมู่บ้านห้วยกุบกับ ของทีมงานบ่าวอีสาน by อ้ายวุฒิ ก็ได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามทริปต่อไปของพวกเราว่าพวกเราจะไปเที่ยวไหนกันอีกนะครับ จากนี้ผมก็จะได้มาเล่าถึงประสบการณ์ที่ได้ขึ้นมาพักที่อาบูดายาโฮมสเตย์หรือบ้านห้วยกุบกับนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไร รวมถึงเส้นทางที่เราได้ขึ้นลงกันว่าเป็นอย่างไร ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วว่าพวกเราได้สนุกสนานกันมาก จนบางครั้งก็เกินเลย อาจจะไปส่งเสียงดังรบกวน กับนักท่องเที่ยวคนอื่นบ้างก็ฝากขอโทษขออภัยมาด้วยณที่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากขอโทษอีกครั้ง สำหรับเส้นทางนั้นก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของพวกเราที่จะขึ้นไป เส้นทางก็ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็ถือว่าเดินทางได้ปลอดภัย วิวรอบด้านของเส้นทางก็สวยงามดี ป่าไม้เขียวขจี ก็ยังไงก็ ถ้าใครได้ขับรถขึ้นไปก็ขับรถให้ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ แต่สำหรับพวกผมแล้วพวกผม คงไม่ขับขึ้นไปครับ เพราะว่า ไม่ขอเสี่ยงดีกว่า ให้พี่เขาลงมารับดีกว่าครับสำหรับคนที่ไม่เคยขับรถขึ้นดอยก็ให้พี่เขามารับดีกว่า อย่างเช่นตรงนี้ ก็ จากที่ร่องรอยฝนตกเมื่อคืนที่ตกหนักมาก ก็เฉอะแฉะทั้งลื่นทั้งชัน บางจุดก็มองแทบไม่เห็นรถคันข้างหน้า ถือว่าก็อันตรายเสี่ยงมากเหมือนกันครับ สำหรับคนที่ไม่เคยขับรถขึ้นดอย สำหรับวิวแล้วสวยงามครับ จากที่มองเห็นณตอนนี้วิวทิวทัศน์ด้านบนก็สวยงามครับ ถ้าใครได้มาเที่ยวก็พยายามตื่นเช้าๆนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นหมอกเห็นเมฆลอยต่ำลงมา ก็จะเหมือนเราเป็นชาวเทวดาเลยละครับ ถ่ายรูปออกมาการันตีและได้เลยว่าสวยงาม ถนนก็ขึ้นไปก็ปลอดภัยครับ ถึงจะแคบบ้าง ชันบ้าง คดเคี้ยวบ้าง ตรงโค้งที่มันหักศอกชันๆ ก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 โค้งนี่แหละครับ แต่ถ้าให้พี่เขาลงมารับนี่สบายใจได้เลยครับ เราแค่เตรียมใจเตรียมกายให้พอก็พอไปได้แล้วครับ ปลอดภัยไม่ต้องกลัวครับ ใครอยากขึ้นไปเที่ยวก็เชิญเลยนะครับ ยิ่งช่วงนี้แล้ว หน้าฝน ต้นไม้ใบไม้เขียวขจี โอ้สวยงาม สบายหูสบายตากันเลยทีเดียว ขอบอกว่า พี่ที่โฮมสเตย์เขาก็ใจดีมาก ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีครับ บริการเต็มที่ครับผม คุ้มค่าราคาที่จ่ายไป ถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวก็เชิญเลยนะครับ ถ้าใครไม่อยากขับรถขึ้นไปเอง ก็โทรติดต่อเขาแต่เนิ่นๆ ให้เขาลงมารับนะครับ พี่เขาบริการลงมารับเป็นอย่างดี ส่วนรถเราที่ขับไปก็มีลานจอดรถให้ที่ลานช้างยิ้มมีลานจอดรถกว้างครับ พอได้จอดหลายคัน พวกผมก็จอดกันที่นั่นครับ สำหรับเส้นทางก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็ไม่ถึงว่าน่ากลัวมาก แต่ก็ปลอดภัยไว้ดีกว่า ถ้าจะให้ดีขับมอเตอร์ไซค์มาดีกว่าครับ มอเตอร์ไซค์ก็อยากให้มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่วิบากจะสนุกกว่าครับ ผมเคยเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาละ ก็ถือว่าสนุกดีครับ ก็ตื่นเต้นไม่เบาเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่เคยขับรถขึ้นดอยเท่าไหร่อย่างผม แต่สำหรับคนที่เขาขับรถขึ้นดอยเก่งอยู่แล้ว ถือว่าจิบจิบครับผม ถนนเส้นนี้ไปได้สบายๆ ถือว่าดีเลยทีเดียว ช่วงนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวกันบ้างแล้วนะครับ สำหรับวันเสาร์อาทิตย์นี่ห้องพักเต็มครับ แต่พี่เขาก็มีเต็นท์สำรองให้นะครับ พวกผมนี่ไม่ได้จองห้องพักไว้ก่อน ติดต่อเขาล่าช้าก็เลยได้นอนเต็นท์กันครับ ห้องพักก็จะมีห้องรวมจะเป็นส่วนใหญ่ ห้องเดียวห้องคู่นี่ก็จะไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าอยากได้ห้องคู่ห้องเดียว ก็พยายามติดต่อเขาไว้เนิ่นๆ ยิ่งเสาร์อาทิตย์แล้วเนี่ย คงจะยากที่จะว่าง เพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะครับผม ยังไงก็ติดต่อทางโฮมสเตย์เขาไว้ล่วงหน้าเนิ่นๆดีกว่าเพื่อความชัวร์ของเรานะครับ แต่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือเทศกาลก็น่าจะพอมีว่างล่ะครับ ยังไงก็ติดต่อเขาเนิ่นๆดีกว่า ส่วนวิวทิวทัศน์ด้านบนนี่สวยงาม มากครับ มาแล้วจะติดใจ เห็นหลายๆคนที่มาด้วยกัน นั่งรถไปด้วยกันเขาเล่าว่า เขามาหลายครั้งแล้วนะครับ เดือนหนึ่งบางคนนี่มา2รอบ บางคนก็มา เดือนละครั้ง เพราะว่ามันไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่แม่แตงนี่เอง ส่วนมากช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะเป็นคนเชียงใหม่นี่แหละครับ เขาก็ขึ้นไปพัก กินลมชมวิว กินบรรยากาศ วิวมันสวยครับ อยู่ในเมืองมากก็เครียด เขาก็ไปพักผ่อนกันคลายเครียดได้ดีครับผม สุดท้ายนี้ก็ ฝากกด ไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทีมงานเพื่อนบ่าวอีสาน by อ้ายวุฒิ เพื่อว่าคลิปต่อๆไปของพวกเราจะได้ไม่พลาดรับชมกันครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่รับชมมาทั้ง 3-4 EP ขอบคุณครับ
เมืองกาฬสินธุ์ โอ้โหหัวหน้าเผ่าเราวันนี้ ไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆทั้งสิ้น
วันนี้ไม่ได้เอา วิญญาณมาวันนี้
เหมือนไม่ได้เอาวิญญาณมาเลย
วันนี้ขออนุญาต
เอาเรียกหัวหน้าเผ่ากลับบ้านเลยดิ
งดออกสื่อหนึ่งวันนะครับ
ว้าว
ไรเดอร์
นั้นนั่งรถไฟฟ้าแบบ ว้าวสุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห
เยอะฉี่จะแตกแล้ว
แต่ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ลงอ่ะ มันไม่ได้ม่วนเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ย เป็นอะไรที่โคตรโหดสำหรับมอเตอร์ไซค์อ่ะ โอ้ ก็หลับนอนไม่ยามกอดหมอนจะกอดเธอ แต่พูดถึงว่าคนที่เขาขับรถ อยู่บนนี้แล้วเขาเก่งเนาะ
ใช่
เขาเก่งมากเลยอ่ะ อย่างเฮานี่เฮามานี่โอ้
ขับต่อมาอีกแล้ว
เอามอเตอร์ไซค์มา สบายมันลื่น
พี่บอกหยุดไปเลยบ่ต้องรอพี่
ต้องรอ
<laughs> บ่ต้องรอพี่
ต้องรอ
ใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้ว ชันอย่างนี้ใกล้จะถึงแล้ว เห็นไหมเว็บเขายังขึ้นมาได้เลยอ่ะ
ไม่เคยขึ้นหรือเปล่า อยากให้รู้
อย่าให้รู้
แล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ผมเนี่ยใกล้จะแห้ง
ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหม
จอดอ่ะจอดเที่ยวอ่ะ
บอจอดแล้วมันจะถึงแล้วเดี๋ยวก็ลงถึงพื้นแล้ว
ไปเข้าทาง
อันนี้เขาเดินขึ้นตั้งแต่เมื่อเช้าไปถึงเมื่อเช้าแล้วก็
วานแล้วที่เราเจออ่ะเราเจอก่อนแล้วเขาแบบ
ใช่ไหม
เขาแวะนอน
คนเราเนี่ยมันก็จะมีหลายอารมณ์นะ บางคนก็ชอบเดินแบบ เดินอ่ะเดินจริงๆอ่ะ ไอ้เฮาชอบไหมเดินอ่ะ <laughs> ผมก็ชอบตอนใดเดินอ่ะ
เดินนี่น่าจะไม่ไหว
โอ้โอ้ โอ้ ยอดของ โอ้ว้า
ชาติ นะผม นะที่
เราเข้าสู่ถนนของภาครัฐแล้ว <laughs> สักพักหนึ่งเราก็จะหมดถนนของภาครัฐ
อบต
<laughs> พักเดียวจริงๆนะพักเดียวจริงๆนะ
อบตนี่งบหมดพอดี
<laughs> เราก็จะหมดแค่นี้แหละ
เพื่อเลยนะ
เขาบ่นหรือเขาตั้งใจ
บอกหัว <laughs> บอกหัวว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้
ถาม
ถามลุงป้อมดูสิ ไม่รู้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 
เรียบไป
โอ้
คิดว่าเรายศใส่มีดไว้ก่อน
เอา
ต้องระวังแล้ว
พอมาถึงปุ๊บนี่เราเก็บมีดเลยนะ
ทางคอเลย เราเก็บมีดไว้ก่อนเลยเก็บไว้
<laughs>
แตกแล้วเหรอ
มีโครงการจะขโมยมีดเกิดขึ้นแล้ว
แตกเลยเหรอ ถอดเลย
ระวังหัวนะครับระวังหัวนะครับ
ไม่เห็นหรอก หลับตาก็ไม่เห็นละ
เออ
โอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว <laughs> อ้าว ได้ไงอ่ะทำไมให้เมียเดินแล้วตัวเองขี่รถอ่ะ
โอ้ยนอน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  เฮ้ เข้ารถให้หน่อย
ทำไมอ่ะปวดเยี่ยวเหรอ หมดไหวก็เอ้ยมันจอบได้กะ
เข้ารถให้หน่อย
จอบได้กะ เหรอ โอ้ลำบากเต้
เนี่ยเวียไม่ได้ยอมมาไง
เออ เดี๋ยวยุดมันเยี่ยวแป๊บ
ทำไมไม่ถอดไว้ที่บ้านวะ
เออจะไปไกลอย่าไปไกล โอ้ยจะไปขี้เลยวะนะ
โอ้ ไม่มีใครเห็นหรอกอยู่เลยอันนี้กินเดียว ลำไยป่าหรือเปล่า
อันนั้นคือหมู่บ้านที่เรามองเห็นมานะใช่ไหม จุดดอยตรงนู้นน่ะ
เมื่อกี้เราลงไปยังเลยเหรอ
ใช่
ไม่ใช่มั้งพี่
น่าจะใช่นะพี่ว่าเนี่ยอันนี้มันเป็นหลังทางเพไง ที่เรามองมาจากบ้านที่เราพักอ่ะแล้วก็จะมองมาเห็นยอดดอยตรงเนี้ย
เคลียร์ เหมือนแต่เหมือนว่า
เออ
แล้วเขาปวดขี้คือถ้าจะขี้ไม่ออก
ขี้กา
โอ้เขาเดี๋ยวหงายเด้อ
รถมาแล้วรถมาแล้ว <laughs>
ขี้แตก เหี่ยวนี่ก็ได้เนี่ยโอ้โหเนี่ย
ไปสักไกลเลยอะ
เชิญเชิญเชิญ
มาขึ้นมาขึ้นมา
มาเดินดอย
เลยครับผม
อ้าวพร้อมแล้วครับ
โยกแค่ไหนก็โยกเถอะ
<laughs> อาการเหมือนคนหิวมาม่าเมื่อคืนเนี่ย <laughs> อาการเหมือนคนหิวมาม่าเมื่อคืนสุดท้ายก็ไม่ได้กินใช่ไหม
วันนั้นบอกไปนะ คนนึงไปละ ไปพี่ไปหมูกระทะ
ไม่เขาจะให้เธอนอน
ไปนั่งกับไปนั่ง โอ้ของใครอ่ะ ฮะ ก็เรานี่แหละ ใครไปยกไว้นั่นน่ะ เลยนะ
ยกเสามาแล้ว
มากเลย แล้ว
ถึงแล้วคาราลาลัด โอ้แสดงว่าเมื่อคืนนี่สุดยอดเลยนะเนี่ยทางน้ำอ่ะ
ถึงแล้ว
โอ้ยเขามีสระว่ายน้ำด้วยตรงเนี้ย ว้าว ห้องพักอ่ะ มีสระว่ายน้ำตัวน่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออพื้นดิน
น้ำแรงมาก ประกันลงเลยครับ อ้าวไม่ลงกันเหรอ
เอาลงสิครับ ยุดเอาเสบียงด้วย โอ้ แล้วหมวกไอ้เอามาอย่างเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้เอาวางไว้ในรถทำไม
อายุจะกินอ่ะ
มันหายไปไหนก็ไม่รู้กระเป๋าหายไป
เออ เอาไปเลยเอาไปเอาไปก่อน
วางไง
เอาไปก่อน
มาถึงนี่มดละเบียร์
หมดพอดี
เห็นไปทอกฟ้านตะกี้อ่ะ
<laughs> เนี่ยคนขว้างอ่ะ
ไม่มันมีแต่น้ำแล้ว
เออ
ใช่ตะกี้ไปถอกฟ้านในป่า
ใช่
มันเหลือแต่น้ำ
อ่ะ
ให้เลย
ไอ้บัลล่องแกงต่อเลย
ไปลองแข่งต่อบ่
แข่งไปเหรอ
เอาบ่ เบ้ากะ
โอ้ขอบคุณครับ ผม
ขอบคุณครับ
มีเหรอ
ได้เลือดจนได้
อยู่เลย
มาเฮาชำระค่าเสียหายกันตัวกะ
1,000 3,100
มาใครมีตังค์สดบ้าง
โอนได้ครับ
ไอ้หนูเอาไปก่อนเดี๋ยวเขาไปชำระกันทีหลัง
เท่าไหร่ครับ 3,000
ของน้องของหนู มันมีแล้วเนาะ ค่ะค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
เดี๋ยววันที่16มา
ครับ
16มา
มา
16ไหนอ่ะ
16 ตุลาค่ะ
อ๋อ
16 อ๋อ16 ตุลา
สองรอบสามรอบ
อ๋อ แล้วขึ้นไปบนนู้นหรือยังอ่ะ
ยังค่ะ
เออเหมือนเฮาอ่ะเฮาก็ยังบดถึงเกือบ
สามรอบ
มาคราวหน้าน่าจะดีกว่า เพราะไม่เจอพ่อผม มาคราวนี้เสียงจะอาจจะดังหน่อยนะครับ เก็บกด ขอบคุณครับ
โดนเมียไล่เหิบ
เก็บกด กินเบียร์มาเทน้ำทิ้งอ่ะ คือกินไม่เสียดายเบียร์
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขับรถดีๆเนอะ
เดี๋ยวทิ้งเลยเหรอ
3 1
อาโหล
อาโร
เสียงอะไรอ่ะ รถไฟ
เดี๋ยวเอาใบเสร็จนะส่งมา
โอเคไปแล้วนะครับเข้าก่อน ครับผมครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวมาใหม่
คราวหน้าไป
เดี๋ยวหนาวจัดๆนี่เดี๋ยว
ครับ แต่ต้องบอกล่วงหน้าก่อนครับ
กี่เดือนนะพี่
ปลายพฤศจิกา
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ยุมันเช็คว่า
ถ้าก่อนพฤศจิกายังมีฝนอยู่เนาะ ปลายพฤศจิกาให้มันหมดฝนดีๆก็ไปนอนข้างบน
เออ
แล้วก็ฝนเบียร์พวกให้การฝนนะ
ได้ หา เดี๋ยว
ข้างบนนี่ไม่มีเดือดร้อนใครหรอกเต็มที่
เป็นลานกลางเต็นท์
มันมีไฟบอลไฟ
ไฟผมมีครับ
นี่ตะมอนเป็นอย่างมันเป็น
เอาไปรอบกองไฟกัน
เอาก็เอาไฟเข้ามาหน่อย